ส่องกิจกรรมอยู่บ้านกักตัว 14 วันของใหม่ดาวิกาที่เห็นแล้วต้องร้องว้าว หลังจากมีโอกาสไปร่วมชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชันประจำฤดูกาลใบไม้ร่วงฤดูหนาว 2020 ของแบรนด์กุชชี่ที่มิลานประเทศอิตาลี ก็ทำให้สาวสปอร์ตไซส์มินิอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ต้องกลับมาพักงานเพื่อกักตัว 14 วันตามคำแนะนำของทางกระทรวงสาธารณสุข เพราะอิตาลีเป็นอีกหนึ่งประเทศกลุ่มเสี่ยง และเมื่อสาวใหม่ต้องอยู่บ้าน 14 วันมันก็จะน่าเบื่อหน่อยๆ งานนี้เจ้าตัวก็สรรหากิจกรรมมากมายในช่วงเวลากักตัว ทั้งการลุกขึ้นมาออกกำลังกายฟิตหุ่น จนตอนนี้มีหุ่นที่ fit and firm พร้อมซิกแพคเน้นๆ กล้ามเนื้อเป็นมัดๆ และอีกหนึ่งกิจกรรมแก้เบื่อของสาวใหม่ ก็ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวจัดเต็ม เพื่อถ่ายรูปเล่นๆ ก่อนจะอัพลงโซเชียลให้หายคิดถึง พร้อมแคปชั่นน่ารักน่ารักว่า อยู่บ้านก็ถ่ายรูปเล่นไปค่ะ ดูแลสุขภาพนะทุกคน